แต่ว่ามันขายได้หลายปานใดกว่า
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พามาชมรถเกี่ยวเล็กนะครับ คันนี้คุณตาเขาจะขายนะครับผม ขายตามสภาพนะครับ
ท่านเขาสั้นเป็นไว้เกี่ยว นี่เหรอ เออ
เขาสั้นนี่ไปวืบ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 แล้วครับนี่35,000 บาทนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ มาต่อรองเอาเองนะครับ
เกี่ยวบ่ได้ โอ้แล้วให้เขาลง อาสิแต่งเบิ่งอยู่ดอกคันว่ามีเวลา
เนี่ยนะครับ เสียดายนะครับ ไม่มีแบตให้ลองนะครับ
ยังมาเบิ่งใหม่บุ
ได้ครับ <laughs> นี่นะฮะ
อันจังซี่แล้วมันยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาหนุ่มนี่
รถเกี่ยวใหญ่กับเพิ่งมามื้อนี้ครับ
อืม ไม่จะมาเบิ่งเด้อ
ได้ครับ เดี๋ยวสิเอามือติดแต่ว่าเอามือนี้เอาคร่าวๆกัน
เออ
<laughs> ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับตาบ่เห็นจักเทื่อแข็งแรงอยู่บ่ครับ
ใครนี่เขาใครนี่อยู่
ช่วงนึงได้ยินแต่ว่า ไปโรงพยาบาล
ใครนี่ ยังไงคนนี้หมอน
แข็งแรงคือกันครับทั้งนั้น
แรงอยู่ดอกคุณ
ครับพามาชมตู้เก็บข้าวนะครับ มันจะเป็นเกลียวดันนะครับ ตรงนี้นะ ตรง เนี่ยนะ ภายในตู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ตู้นวดมันจะ
มันเป็นแนวอะไรครับ
เป็น มันแต่งใหม่เนาะตะกี้ ของเฟื่องมาหลายมัน
อ๋อ
ของแต่เฟื่องไปเลย เฟื่องก็หลายแต่ว่าจังว่าจะ
เป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับ
เพราะมันตู้นวดมันเก่าเนาะ
2สูบนะครับ เครื่องติดนะครับเนาะ
ติด
เครื่องติดนะครับ
มือมาจะมามีเวลาเฮ็ดติดให้เบิ่ง
เอาแบตรถยนต์มาใส่
แฟนรถยนต์มาติด
ขายในราคา 35,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับ ก็มีต้องไปเช็ค ระบบเอานะครับ ตัวนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ รถอยู่อำเภอเขมราฐนะครับผม นี่นะฮะ เป็นเครื่องดีเซลเลยนะครับ เครื่องโซล่า
ดีเซล
ดีเซลโซล่า
โซล่า
อุปกรณ์มีครบนะครับ มีครบนะครับ พวกฝาครอบด้านหลังนะครับตรงนั้นนะครับ เอาไว้เกี่ยวภายในครัวเรือนนะครับ ไม่ต้องจ้างรถใหญ่นะครับ โรลเลอร์ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ โรลเลอร์ล้อนำก็ พอแท็กก็ตามสภาพนะครับ จะให้ไล่ดูทุกจุดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ราคาหลักหมื่นนะครับ จะให้ดูระบบตู้นวดเขานะครับ นี่นะครับ คร่าวๆกันนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ
ใจขึ้นจากได้รถอันนี้มาเด็ก
รถตัวใดครับ
อยากได้รถเกี่ยวเนี่ยจะมาขึ้นอย่างขึ้น นั่น
โอ้ยากคนขับเลยครับตาเด้ออย่าเสี่ยง <laughs> อย่าเสี่ยง
บอก คนขับ
ยากเลยเด้อ ซื้อรถมานี่ยังบ่แล้วเลยครับต้อง คนขับอีก
บอก
งอแงตัว ถือผู้ ทุนแน่มันก็ไคอยู่ ถ้าถือวัยรุ่นแน่มันไปหนักก็ทั้งยานะครับบ้านนี้ถ้า
มันมีแต่เขาลมอยู่นี่จะมา บ่อยากแซงมันแซงเกี่ยวมันก็ได้
นี่นะครับ
เกี่ยวกันเขารถนั่นนะก็สิเกี่ยวได้หรือเปล่า
รถใหญ่บ่ครับ
รถเนี่ย
ตัวนี้มันก็ได้แต่มันต้องใจเย็น คอย เก็บเอาอย่างนี้แหละ
ถ้าข้างไหนราคาเนี่ยเอาออกไป
ครับ
ที่ให้ดอกค่า
บ่ ตัวนั้นบ่ยากเลยครับ
ค่า
SRJ3 นะครับเหมือนรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับก็ถือว่ารุ่นนี้มีความเร็วนะครับ เข้าตั้งเข้ายืนนี่แป๊บเดียวนะครับผม
ของไทยจะพูดนี่
ตัวใดครับตา
รถไถของจะพูด รถเนี่ย
รถเด็กหน่อยนะครับ
บ่
เด็กหน่อยเขาก็ เริ่มจากรถหน่อยนะครับ แต่ปีหน้าเขาอาจจะซื้อใหญ่ขึ้นมามันจังเอาทัน น้อยๆเนี่ยเอาไว้แต่เกี่ยวหน้าเจ้าของ
เออ
<laughs>
เกี่ยวครอบครัว
เดี๋ยวจะพามาชมรถไถนะครับ คุณตาก็มีรถไถด้วยนะครับ เป็นรถรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอชมพร้อมกันนะครับผม นี่นะครับ น้ำเงินแบบนี้น่าจะเป็นอิซากินะครับ เดี๋ยวให้เดากันนะครับ ใช่หรือไม่ ใช่จริงๆด้วยนะครับอิซากินะครับ คันนี้ไม่รู้ว่าคุณตาเขาจะขายเท่าไหร่นะครับ อิซากิ น่าจะ23แรงนะครับ ตัวนี้ล้ออะไร เดี๋ยวผมดู ล้อกัน น่าจะเป็นล้อของเขานะครับ คุณตาก็ถอดออกนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมถามราคาให้นะครับ ว่ามันจะเท่าไหร่นะครับ อิซากิ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ใช้ในครัวเรือนเหมือนกันเช่นเคยนะครับ ของเล่นคุณตานี่เยอะนะครับ น่าจะเป็นเก่านอกนะครับ ดูจาก สติกเกอร์แล้วนะฮะ เป็นรถนำเข้านะครับ หลังคานะครับ <laughs> เท่ดีจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาดูนี่ก่อน ก่อนลากันไปนะครับ ดูเกียร์เขานะครับ มี3เกียร์4เกียร์ถอยนะครับ จำจริงๆ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับรถไถอิซากินะครับ23แรงม้านะครับ ถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ฝาครอบเขานะครับ รถเกี่ยวนะครับ